สวัสดีครับพี่โจนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอนแซดนะครับวันนี้พี่จะมาตอบคําถามต่างๆที่เกี่ยวกับแซดดิจิทัลซึ่งเป็นคาถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับความยากอย่างแรกของน้องๆสายวิทย์นะครับคือเราจะต้องอ่านโจทย์เป็นภาษาอังกฤษครับแล้วความยากอย่างที่2คือคณะยอดฮิตอย่างคณะบีบีเอนะครับคะแนนสูงมากเพราะฉันพี่แนะนําให้ได้เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยนะครับถึงจะปลอดภัยที่สุดครับผม ครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชาเซตนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางศิลาติเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสารูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกิน10ท่านครับแล้วก็น้องๆนี่ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและพณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่2นะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะคครรรัับบบบจะเปป็นูแวดีโอ สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติเตอร์นะครับที่แอดเขียวแอดจุฬาติเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ